สวัสดีครับ วันนี้ KMT Technology นะครับ ก็จะพามาดูกันนะครับว่าเราจะเลือก PLC Siemens สักหนึ่งตัวเนี่ย เราจะต้องเลือกกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตแนะนำบริษัทก่อนนะครับว่า KMT Technology เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ก็ KMT Technology นะครับ ก็จะเป็น partner โดยตรงกับทาง Siemens นะครับ ซึ่ง จะเป็นกลุ่มของ Factory Automation นะครับ ก็จะขายสินค้าประเภท PLC หรือว่า HMI แล้วก็ IoT ซะส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการซอฟต์แวร์ของ Siemens เนี่ยก็สามารถจะสั่งซื้อกับทางเราได้เช่นเดียวกัน ครับ แล้วก็ยังมีKMT Station นะครับ ที่จะทำให้ ผู้ชมทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆได้ ผ่านทาง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะทำให้ มีความรู้ที่ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ มาเข้าเรื่องหลักกันนะครับ ที่เราจะเลือกฮาร์ดแวร์ของตัว Siemens นะครับ ว่าเราจะเลือกกันยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ TIA Selection Tool ได้นะครับ โดยพิมพ์หาก็ได้นะครับว่า TIA Selection Tool Siemens สิ่งที่จะขึ้นเนี่ยก็จะเป็น TIA Selection Tool Cloud นะครับ Industry Mall ของ Siemens แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะปรากฏหน้าดังนี้เลยนะครับ หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ นี้นะครับไว้ให้ใต้ คลิปวิดีโอของเรานะครับ จะได้ง่ายต่อผู้ใช้งาน ต่อมาเนี่ยพอเข้ามาหน้านี้แล้วครับ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเนี่ยก็กดไปที่ตัวแคตตาล็อกนะครับ หน้าแคตตาล็อกนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น controller หรือว่าซอฟต์แวร์หรือเป็น SITOP Power Supply หรือจะเป็นตัว IoT Gateway หรือจะเป็น Panel HMI ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกผ่าน TIA Selection Tool Cloud ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มาตรงจุดที่เราจะเลือก PLC ของเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว Controller นะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าผู้ชมอยากจะเลือก PLC รุ่นไหนเนี่ย ก็สามารถจะเลือกได้ตามความสะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Logo 8 หรือว่า S7 1500 Drive Controller นะครับ แล้วก็เป็น ET 200 SP นะครับ หรือว่าจะเป็น ET 200S ก็มีเหมือนกัน แต่รุ่นหลักๆที่ใช้กันเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นในรุ่นของ Simatic S7 1200 แล้วก็ Simatic S7 1500 นะครับ แล้วก็ ET 200 SP วันนี้เนี่ยผมก็จะขออนุญาต กดเลือกสาธิตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ในตัวของ S7 1200 เลยละกันนะครับผม กดมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ หน้าตาของมัน แล้วก็ Industry Online Support นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของตัว 1,200 ต่อจากนี้เนี่ยเราก็กดไปที่ config ของตัว 1,200 ได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะปีหน้านี้นะครับขึ้นมา โดยช่องที่1เนี่ยจะเป็นช่องที่เราไว้วาง CPU นะครับ ให้เราทำการ double click หรือ add module ก็ได้นะครับ พอ add module ขึ้นมาเนี่ยก็จะมี CPU หลากหลายรุ่นนะครับ ให้เราเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็น 1211 รุ่นเล็กสุดนะครับ 1212 1214 1215 1217 ก็ตามความสะดวกได้เลย รุ่นหลักๆที่ใช้กันเนี่ยก็จะเป็น 3 รุ่นนี้นะครับ 1212 1214 แล้วก็ 1215 นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะเอาเป็นรุ่นกลางแล้วกัน จะเป็น 1214 นะครับ ทางคลาวเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่า มีไฟเท่าไหร่บ้างนะครับ DC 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 relay 12 in 10 out 2 analog in ซึ่ง 2 analog in เนี่ยก็แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าจะเป็น0ถึง10 โวลต์เท่านั้น วันนี้เนี่ยผมก็จะเลือกเป็น AC DC relay แล้วกันไม่เอาดีกว่า เอาเป็น DC DC relay แล้วกัน เพื่อที่จะให้ครอบคลุมทุกตัวนะครับ โอเคหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ Symmetric Memory Card เนี่ยก็สามารถกด add ได้เหมือนกัน ผ่านตรงนี้ได้เลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะ add เป็น 4 เมกะบิตแล้วกัน นะครับ ก็จะ add ไป จากนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนื่องจากเราใช้ไฟ DC นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง เลือกตัว power supply ให้กับทาง ฮาร์ดแวร์ของเราก่อน ก็กดที่ช่อง 0.1 นะครับ 0.1 เนี่ยก็จะเป็น ไม่ใช่สิ ผมกดผิด 0A นะครับ 0B จะเป็น power supply แล้วก็เป็นพวก communication module นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะกดเป็น power supply ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Simatic power supply ของ S7 1200นะครับ ที่มาใน footprint เดียวกันเป๊ะเลย ก็จะทำให้หน้าตาสวยขึ้นนะครับ ก็จะเป็น 2.5 แอมป์ผมก็เลือกมา ทีนี้ ช่องนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เราก็จะมาสนใจทางด้านขวามือกันก่อน สังเกตนะครับว่าตัว S7 1200เนี่ยมันจะตามสเปคมันเนี่ยจะสามารถเพิ่มได้ 8 การ์ด 8 โมดูลข้างๆนะครับ ซึ่ง ทางซอฟต์แวร์เนี่ยก็ทำออกมาให้จำกัดแค่นี้ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับ ก็ ไม่ต้องไปกังวลข้อจำกัดอะไร ถ้ามีข้อจำกัดเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกเป็น digital module ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเลือกเป็น input แล้วกัน input 16 โมดูล อยากได้จำนวนเท่าไหร่ก็บวกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะมาเลือก digital module เป็น output นะครับ เอาเป็น 16 output relay แล้วกัน กดคลิกเข้าไป นะครับผมอยากได้อีก ผมคิดว่างานนี้ผมน่าจะต้องใช้ การ์ด I/O ในตัวเนี่ย มัน ก็จะมี อยู่ ดังนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น ผม สังเกตนะครับว่ามันจะไม่มีบอกนะครับว่า output ตัวเนี้ย 16 output เนี่ย มันเป็น output relay หรือว่า transistor นะครับ ผมก็จะสามารถจะคลิกไป information ทางด้านขวามือได้ ตรงนี้เป็น sink source transistor นะครับ สังเกตนะครับโมดูลของ Siemens เนี่ย จะทำออกมาให้เป็นแบบว่า sink source ในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องแยกให้สับสนนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกกัน ตัวนี้ relay ผมก็ เลือกตัวนี้แล้วกัน ความพิเศษนะครับ มันก็คือการ์ดที่มีทั้ง in out อยู่ในตัวเดียวกัน ค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็ราคาที่จะถูกกว่าด้วยเหมือนกันครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะไปเลือกตัว analog module นะครับ ผมอยากได้เป็น input module ก็เลือกมา กด information ดูได้เลยนะครับ ผมอยากได้0ถึง20 โวลต์ หรือว่า 420 มิลลิแอมก็ได้เหมือนกัน ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ นะผมยังไม่พองานนี้ผมต้องใช้ output เพิ่ม analog output นะครับ ก็กดคลิก analog output 4 analog out แล้วกัน ก็กดเข้าไป สังเกตนะครับว่าเราจะสามารถเพิ่มการได้อีกถึง 3 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรแจ้งมานะครับ no เลยแปลว่าการ์ดทั้งหมดเนี้ยเราสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องลดตรงไหน เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ผมบอกว่างานนี้ผมมี 485 ด้วยครับ ผมก็มาเลือกที่ช่อง 101 จะเป็นช่อง communication module นะครับ ซึ่งผมก็มันก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น I 232 หรือ 22422 หรือว่า 485 หรือว่า 1 หรือว่าตัวนี้เป็นตัวไหนProfibus นะครับ Profibus ก็สามารถจะเลือกได้เหมือนกัน งานนี้ผมจะเลือกเป็น 485 แล้วกัน ผมต้องใช้สักตัวหนึ่ง โอเค มาแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะเป็น 422 กับ 485 ในตัวนะครับ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็คือจุดตรงกลางนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่กับวงเป็นสีส้มๆนี้ไว้ มันหมายความว่าตรงนี้มันมี analog มันมีการ์ดที่เราสามารถเพิ่มไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมก็จะกดไปที่ check and ไม่ใช่สิ กดไปที่ module in module นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป มันจะเป็น single board communication board battery board นะครับ ซึ่ง battery board เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ เพราะว่าในตัวมันมีอยู่แล้ว แล้วก็พวก digital input ในตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนใช้เหมือนกัน ที่นิยมใช้กันที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในพวกของตัว 485 นะครับจะเป็นโมดูลเล็กๆ ตัวเดียวใส่ตรงนี้แปะได้เลยนะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ พอเลือกเสร็จแล้ว แปลว่าตอนนี้ผมมี 485 2 ตัวนะครับ 1 2 ตรงนี้ แล้วก็พอร์ตแลน1ช่อง โอเค จากนั้นผมต้องการอะไรอีกหรือเปล่า 0.1 เนี่ยจะเป็นพวก communication module นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากใช้พวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เลยพวก overload protection นะครับ โอเค ทีนี้ผมอยาก จะดูว่าที่ผมใส่ไปทั้งหมดเนี่ย 2.5 แอมป์ของผมเนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับ ผมก็กดที่ limit ได้เลย limit เนี่ยจะบอกความสามารถ บอกสรุปไอตัวที่เราเลือกมานะครับ ว่ามีกี่ in มีกี่ out อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มาดู communication ก่อนว่า ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะ ทั้งหมดที่ผมเลือกมาเนี่ยมี 46 input 42 output 10 analog input แล้วก็ analog input นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยผมก็จะไปดูที่ current นะครับ current เนี่ยแจ้งผมว่า current consumption rate value เนี่ย 1.1 แอมป์นะครับ แล้วก็ current consumption peak value เนี่ยอยู่ที่ 2.115 แอมป์นะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ย 2.5 แอมป์ผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะพอ ในการใช้งานนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่จุด dimension กันนะครับ ซึ่ง dimension เนี่ยมันก็จะบอกระยะนะครับว่า height เท่าไหร่ width เท่าไหร่ wide module เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ depth เท่าไหร่ นี้สามารถทำให้ทุกท่านเนี่ยง่ายต่อการคำนวณ ความกว้างของขนาดของตู้ที่เราจะใช้สำหรับงานนี้นะครับ โอเค โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูนะครับว่า slot list ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 ชิ้นนะครับ อยู่ที่สล็อตเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะดูได้เลย จากนั้นเนี่ย ถ้าทุกท่านได้ความมั่นใจแล้วว่าจะเอาเท่านี้นะ จะเอาพวกนี้แหละ ทีนี้จะขอราคาเนี่ย สมมุติจะส่งราคามาให้ผมเพื่อที่จะออกราคาให้เนี่ย ก็ทำได้ง่ายนิดเดียวครับ ก็แค่กดว่า order list นะครับ ทีนี้ order list เนี่ยก็จะมาแล้วครับว่า เราใช้อะไรไปกี่ตัวบ้างนะครับ 1 2 1 เราจะเพิ่ม analog output สักตัวไหม หรือจะเพิ่ม analog input สักตัวไหมก็เพิ่มได้ตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่เพิ่มดีกว่า โอเค ทีนี้จะทำไงให้มันเป็น text ง่ายๆล่ะ ก็กด export ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น CSV file Excel นะครับ หรือว่า PDF ก็เลือกได้เลย ผมเลือกจะเป็น CSV file ดีกว่า ได้มาแล้ว กดเข้าไป มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตามที่ เห็นกัน ทำให้ง่ายต่อการเอามาเสนอลูกค้าหรือว่าเสนอราคานะครับ ก็ผมก็จะคลิกมาที่ศูนย์เนี่ย status ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ลบออกไปเลย หรือไม่เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เรามาสนใจที่ต้องใช้คือ1 piece กันนะครับ ทีนี้ผมก็กด copy ได้เลย อันนี้อยากกด copy พร้อมจำนวนก็ได้เหมือนกัน ค่อนข้างง่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวสูงนะครับ เพราะว่า มัน บอกเรามาเลยนะครับว่าเรามี error อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ถ้าสมมติมี Remote I/O กันเนี่ย หรือว่ามี CPU ตัวหนึ่งที่เราวางไว้เนี่ย เราสามารถที่จะลิงก์หากันทดลองหากันได้นะครับว่า มันมี information อะไรแจ้งเตือนกันหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้งานนะครับ ก็สามารถลองเล่นกันได้ นะครับ ก็ถ้า มีจุดไหนที่ สงสัยเนี่ย ก็สามารถที่จะแจ้งหรือคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยว ถ้าผมเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยผมก็จะ นำคลิปมาลงเพิ่มเติมนะครับ โอเค ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม